ชาวนาไรนั่งกลุ้มใจกับปัญหา พืชในไร่ข้าวในนาประสบปัญหายังแก้ไม่ได้ ยี่ห้อไหนดีก็ซื้อหามามากมาย เลยตัดสินใจมาใช้สารอาโป บำรุงดินยกให้เจ้าอาโป
ค่ะตอนนี้เราอยู่ที่สวนมะเขือ
ทุกคนร้องโอ
ยาวของเกษตรกรนะคะ
ว่าอาโปนี้ใช้ได
ซึ่งจะอยู่ที่ไหนยังไงเราต้อ้งมาถามเจ้าของเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณสุเมธ
สวัสดีครับ
ค่ะแนะนำตัวเองกับท่านผู้ชมทางบ้านเลยค่ะ ชื่อคุณอะไรคะ
ครับผมชื่อนายสุเมธสำแดงเดชครับเป็นเกษตรกรอยู่
ค่ะ
หมู่ที่ 7 บ้านทุ่งโม่งตำบลวังไสพูนอำเภอวังไสพูนจังหวัดพิจิตรครับ
ค่ะ ทีนี้เรามาดูนะคะมะเขือยาวของคุณสุเมธเนี่ยงามมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้ก็คืออยู่ในช่วงที่ติดดอกออกผลนะคะเธอมาคุณชาญเดี๋ยวท่านผู้ชมไม่เห็นหน้าเห็นตาคุณชาญมาคุณชาญนี่ก็ปลูกอะไรเนี่ยคุณชาญอ่ะอ้าวเธอมาเถอะมา
ไม่เป็นไรครับผม
อยู่ที่ไหนแนะนำตัวเองกับท่านผู้ชมหน่อย
อ๋อ ผมอยู่ที่บ้านทุ่งยาวหมู่หนึ่งบ้านทุ่งยาวครับทำ
ค่ะ
ตอนนี้ทำแตงกวากับถั่วครับเพิ่งอายุได้19
ค่ะ
วันครับผม
ค่ะ ทีนี้ก่อนที่เราจะมาคุยเรื่องถั่วเรื่อง แตงกวาของคุณชาญเรามาคุยกับคุณสุเมธนะคะ ซึ่ง
ครับผม
เราได้รู้จักแล้วแหละว่าตรงนี้เราอยู่ที่ไหนยังไงนะคะมะเขือยาวที่เราเห็นเนี่ยคุณสุเมธอายุกี่เดือนคะ
ปลูกได้ประมาณเดือนกับอีก 20 วันครับ
เดือน20 วันจริงๆแล้วมันติดดอกออกผลหรือยังคะ
ก็จะเริ่มเห็นดอกก็ช่วงประมาณ 45 วันจะเริ่มออกดอกครับผม แต่ถ้าจะให้ได้ผลจริงๆก็ประมาณ 60 วันขึ้นไปจะได้เริ่มเก็บผลผลิตครับ
ค่ะ ช่วงนี้ก็คือ
ก็ ช่วงนี้ก็เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อกำลังติดดอก กำลังจะติดลูกครับผม
ค่ะ
ดอกแล้ว
ออกดอกแล้วนะคะ
ครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะจริงๆแล้วถ้าใครที่ปลูกมะเขือนะคะ เคยเห็นบ้างไหมคะมันจะไม่งามอย่างนี้เลยนะคะมันจะเหลืองแล้วใบหงิกใบงอใช่ไหมคุณสุเมธ
ใช่ครับ ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นครับ
มันจะไม่สมบูรณ์อย่างนี้นะคะแต่วันนี้นะคะ สวนมะเขือของคุณสุเมธเนี่ยมันสมบูรณ์มากๆเลยแต่ละต้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูสภาพความสมบูรณ์นะคะท่านผู้ชมให้คุณสุเมธให้ท่านผู้ชมดู นะคะจะดูใบนะคะใบเนี่ยก็จะสมบูรณ์เขียวงามแล้วก็จะมีบางส่วนที่เป็นอย่างนี้มันเกิดปัญหาอะไรคุณสุเมธเนี่ย
คือมันเป็นใบแก่ครับผม
อ๋อใบแก่ก็จะแห้ง
ใช่ครับมันก็เตรียมสลัดใบครับ
แล้วก็จะร่วง อ๋อโดยธรรมชาตินะคะโดยวงจรของพืชนั่นแหละนะคะแต่ที่เราเห็นตอนนี้นะคะทั้งหมดเลยนะคะท่านผู้ชมเขียวงามนะคะ
ใช่ครับ
ก็มีหลายสวนเหมือนกันความสมบูรณ์จะไม่เป็นอย่างนี้คุณชาญที่พี่เห็นนะคุณชาญเคยปลูกมะเขือไหม
เคยครับผม
ได้ผลดีไหม
ก็อย่างนี้นะครับถ้าแต่ก่อนถ้าจริงๆแล้วถ้าไม่เคยฉีดอาโปมันไม่งามขนาดนี้แล้ว
งามอย่างนี้เลย มันจะไม่เขียวงามอย่างนี้
ถ้าอายุขนาดนี้มันยังไม่ติดดอกครับ
ค่ะ
แต่ตอนนี้มันติดแล้วครับนะ
ทีนี้ตะกี้คุณชาญบอกพี่ว่าถ้าไม่ใช่อาโปมันไม่เป็นอย่างนี้
ครับผม
สภาพจะเป็นยังไงคุณชาญที่ถ้าเกษตรกรไม่ใช่อาโป
ก็ใบมัน จะเล็กกว่านี้นะครับใบจะเล็กกว่านี้แล้วก็ถ้าอายุขนาดนี้มันก็ประมาณแค่หัวเข่าขึ้นมาเองนะครับผม
ค่ะ อันนี้ตะกี้คุณสุเมธบอกเรากี่วันนะคะ
เดือนอีก20
ประมาณ
วันครับ
เดือนกับ 20วัน
เดือน 20วันก็ประมาณ50วันครับ
ประมาณ50วันจริงๆแล้วมันไม่โตอย่างนี้ มันประมาณไหนนะคะคุณชาญเอ้ยคุณ
ก็ เลยหัวเข่านิดหน่อยครับแต่อันนี้มันแค่เอวไปแล้ว
แต่นี่มันเลยเอวไปแล้วนะคะ
ครับผม ครับผม
งามมากสมบูรณ์มากนะคะ
ครับผม
ทีนี้มันก็จะมีผลเล็กๆให้เราดูบ้างไหมคะคุณชาญ
มีแต่ว่าตอนนี้ก็เดินไป
ไอ้คุณสุเมธ
มีครับจะเป็นส่วนอยู่ร่องนู้นอาจจะแฉะนิดนึง
ยากหน่อยตรงนู้น
อ๋อ
ครับผม
ค่ะท่านผู้ชมแกดูนะคะอีกร่องหนึ่งก็จะมีการติดผลแล้ว
ถ้า 60วันแล้วเราก็
นะคะ
จะดีมาก60วัน
ค่ะงั้นเราก็จะรออีกนานไหมคุณสุเมธที่จะมีผลให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน
ก็สักประมาณอาทิตย์หนึ่งน่าจะเริ่มมี ห้อยๆให้เห็นแล้วครับ
ค่ะ แต่วันนี้เราก็มาดูความสมบูรณ์นะคะที่เกิดขึ้นวันนี้ ได้ใช้อาโปบ้างไหมคะ
ใช้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับตั้งแต่รองพื้นแล้วก็ฉีด พร้อมกันเลยครับครบชุดเลยครับผม
โอ้ก็คือเป็นใช้อาโปครบชุดเลยทั้งชนิดเม็ดชนิดน้ำใช้อาโปรองพื้นนะคะชนิดเม็ด
ครับ ใช่ครับ ครับ
แล้วก็มาฉีดพ่นทางใบยังไงคะ
ก็ ฉีดผสมกับสารเคมีตัวอื่นแต่ก็ไม่ได้ใช้มากนะครับคือ
ค่ะ
จะบวกกันระหว่างตัวอาโปซุปนาโน
ค่ะ
แล้วก็ ตัวฝาแดงอ่ะผมก็
ค่ะก็คือตัวป้อง
โอเค
ใช่ครับ
power clean
แล้วก็ ใช้อัตราไม่มากครับ
ค่ะ
ผมที่อัตราข้างขวดเขาให้ใช้ แต่ผมก็ลดมาใช้ครึ่งหนึ่ง
อืม
ผมประมาณว่าเป็นพวก ตะหนีหรือเปล่า
อืม
<laughs> ใช้น้อยแต่อาศัยคุณภาพอย่างเงี้ยครับ
อืมแล้ว50วันได้ฉีดพ่นไปกี่ครั้งคะ
50 วันฉีดไป4 รอบครับ
4รอบนะคะใช้น้อยแต่ใช้บ่อยได้ผลดีมากเลยนะผู้ชมที่คุณสุเมธเอามาใช้ก็คืออาโปซูเปอร์พัทนะคะแล้วก็อาโปพาวเวอร์คลีนทีนี้อาโปซูเปอร์พัทหรืออาโปซูเปอร์นาโนแหละตัวเดียวกันนะคะ
ครับ
ค่ะคุณชาญพอเข้าใจไหมคะว่าผลิตภัณฑ์ของอาโปแต่ละตัวมันช่วยอะไรได้บ้างเอาอาโปซูเปอร์พัทไหมคะอ่ะมาค่ะเธอมา
ครับครับโป ซุปเปอร์พาร์ทนี่ก็คือจริงๆแล้วก็จะบำรุง
อ่า มันจะ ค่ะ
ดอกใบต้นผลทุกระยะนะครับผมตั้งแต่เป็นเบี้ยขึ้นมาหรือถึงแช่เมล็ด
อืม ค่ะ อืม อืม
แล้วก็ขึ้นมาถึงดอกใบต้น ทุกระยะแล้วครับ
ค่ะจะทำให้โตไว
ช่วยได้ ครับผมแล้วก็
เขียวงาม
ครับผมก็จะช่วยทั้ง
อืม
ผิวทั้งสีความหวานความกรอบทุกอย่างเลยครับผม
อืม อืม ได้หมดเลย
ครับ
ก็คืออาโปซูเปอร์พัท
เพราะ ครับผมก็ใช้มานานแล้ว
ค่ะ ใช้มานานตอบได้เลยนะคะแฟนพันธุ์แท้จริงๆเลยนะคะ
<laughs> ครับ ครับผม ครับ
แล้วอาโปพาวเวอร์คลีนขวดแดงๆช่วยอะไรคะที่คุณสุเมธมาใช้
อ๋อเชื้อราครับผมเชื้อรา
ป้องกันเชื้อโรคเชื้อรา
เชื้อราต่างๆเห็นถ้าเป็นแตงโมครับ
อืม
ใบไหม้ยอดหด
อืม
แล้วก็ใบเหลืองยอดเออ เรียกว่ายังไงพอเป็นแล้วหดลงมาน่ะ
อืมใบหงิกใบงอ
ช่วยได้ครับผม
ช่วยได้เลย
เหี่ยวเขียวก็ช่วยได้ครับ
ครับผม
อืม
ครับ
ประมาณว่าที่มันเป็นแผล
ค่ะ
อ่อนเขาเรียกแผลอ่อนพอฉีดไปปุ๊บ 2-3 วันก็แผลก็จะแห้งอย่างเงี้ยครับเพราะช่วยได้พวกโรคกุ้งแห้งพวก
อืม อืม
เกี่ยวกับพริกก็ช่วยได้ครับผมเคยฉีดพริกเหมือนกัน
อืม ก็คือโรคพืชทุกอย่าง
ใช่ครับ
เอาอยู่เลยนะคะ
ครับ
คุณสุเมธนี่ก็ใช้มาหลายพืชแล้วเหรอคะ
และอีกอย่าง หลายอย่างใช้กับแตงโมผมก็ใช้ครับ
อืมใช่กับแตงโมแล้วอะไรอีกคะคุณสุเมธ
แตงโมแล้วก็มาใช้กับมะเขือแล้วก็ใช้กับแฟงด้วยครับมีแฟงด้วย
อืม เห็นว่ามีแคนตาลูปด้วย
มีแตงไทยครับผมใช้กับแตงไทยด้วยครับผม
โอ้แตงไทย โอ้หลายพืชหลายชนิดหลายอย่างเลยนะคะ
ข้าวก็ใช้หมดแหละ
อืม
ข้าวก็ใช้ครับ
แล้วพืชอย่างอื่นได้ผลดีงามอย่างนี้ไหมคะ
ก็ คุณแบบเปรียบเทียบกันระหว่าง ช่วงที่แล้วปลูกแฟงครับผม
ค่ะ
คือเราใช้ตัวนี้ปุ๊บ แล้วเจ้าอื่นไม่ได้ใช้คือเขาถ่ายทิ้งหมดนะครับ
ค่ะ
ของเรายังได้ขาย
อืม
เราคิดว่าตัวนี้มันก็
แล้วคนอื่นได้ขายไหม
ไม่ครับ
เพราะอะไรคะ
เพราะว่า
เกิดภาวะอะไร
มันเป็นไวรัสแทรกไงครับ
โอ้
แฟงปุ๊บถ้า
เกิดการระบาดของโรค
ใช่ครับ
อืม
มันจะกินยอดก่อนแล้วใบก็จะเหลือง
อืม
เหลืองหดหดหดแล้วก็จะตายไปย่อยตายไปอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
แต่ตัวเนี้ยช่วยได้คือยับยั้งเป็นเหมือนกันแต่ก็ไม่ถึงขั้นรุนแรงถึงจะต้องไถทิ้งก็ยังเหลือให้เราได้ขายบ้าง
อืม อืม ค่ะ ก็ยังได้เก็บผลผลิต
ใช่ครับ
ก็ยังได้เงินได้ทอง
ครับ
ก็ถือว่าวันนี้ผลิตภัณฑ์อาโปนะทุกท่านใช้แล้วได้ผลดีจริงๆนะคะแต่ที่สำคัญต้องใช้ควบคู่กัน
ครับ
นะคะควบคู่กันทั้งชนิดน้ำและชนิดเม็ดจะได้ผลดี
ครับ
งามอย่างนี้เลยแล้ว
แล้วถ้าเกิดว่ารองพื้นด้วยปุ๋ยเม็ดด้วยก็ยิ่งดีนะครับนี่เขารองพื้นด้วยปุ๋ยเม็ดนะคุณสุเมธนะครับ
ค่ะ อืม
ตัวนี้ใช้ตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่รองพื้นเลยครับ
ค่ะ ค่ะอ๋อก็เลยได้ผลดีอย่างนี้นะคะเดี๋ยวอีกประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะคะเราจะมาเก็บผลงานให้ท่านผู้ชมได้ดูว่า สวนมะเขือของคุณสุเมธเนี่ยได้ผลดียังไงนะคะแต่ดูแล้ววันนี้สมบูรณ์ดีขนาดนี้อีกไม่นานนะคะก็คงจะเห็นอะไรที่เด็ดๆกว่านี้ใช่ไหมคะคุณชาญ
ครับผมครับผมเพราะวันนี้จริงๆแล้วถ้าเกิด
ค่ะ อืม
ฝนเพิ่งตกเมื่อกี้ใบมันจะพับมันก็จะมองดูไม่สวยครับผม
อืม ค่ะ
เดี๋ยวอีก6-7 วันเข้ามาดูใหม่อีกครั้งครับผม
อืม ค่ะเดี๋ยวเราจะติดตามอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้ววันนี้นะคะก่อนเราจะจากท่านผู้ชมทางบ้านฝากไปถึงท่านผู้ชมทางบ้านที่ยังไม่รู้จักคำว่าอาโปด้วยค่ะคุณสุเมธอาโปคืออะไรแล้วใช้แล้วมันดีไหมคะคุณสุเมธ
ครับ อยากจะฝากกับชาวเกษตรกรแล้วก็ พี่ๆที่ทำเกี่ยวกับการเกษตรนะครับคือ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ ทางอินทรีย์
ค่ะ
ไม่ได้มีส่วนเคมีเกี่ยวเจือปนและ
ค่ะ ค่ะ
ที่สำคัญมัน ไม่อันตรายต่อสุขภาพเราด้วยแล้วก็
อืมค่ะ ปลอดภัยนะคะ
ดี ต่อพืชด้วยครับ
อืมแล้วดีกับเราเองด้วยอืม
ใช่ครับ
ผู้บริโภค
อืม
ใช่ครับ
ค่ะอยากให้ท่านผู้ชมทางบ้านใช้ด้วยไหมคะ
โอ้โหให้เต็มร้อยเลยครับ
เต็มร้อย
อยากให้ใช้ครับผมลองใช้ดูครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วจะติดใจ
ค่ะถ้าเกิดท่านผู้ชมทางบ้านสนใจจะโทรมาสั่งสินค้าหรือถามข้อมูลมีเบอร์ไหมคะ
มีครับผม
บอกเลยค่ะ
ติดต่อเบอร์ 0814757309 ครับ
คุณสุเมธอาโปนะคะ
ตลอด 24 ชั่วโมงครับผม
ค่ะโทรมาได้เลยค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วอีกเบอร์หนึ่งนะคะก็เป็นเบอร์ผู้ที่เชี่ยวชาญก็ ช่วยเชี่ยวชาญก็ว่าได้เลยนะคะเพราะใช้มาหลายหลายพืชได้ผลดีเช่นเดียวกัน
ครับผม
ฝากบอกไปถึงท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ
ครับผม จริงๆแล้วอาโปนะ
อืม
ไม่ต้องทดลองแล้วครับ
อืม
พอผมทดลองมาพอ
อืมใช้เลย
ใช้ได้เลย
ค่ะ
ครับถ้าใครอยากจะสอบถามก็ โทรมาเบอร์ 0811233859 0811233859ครับผมชาญนะครับชาญอาโปครับ
ค่ะ ค่ะ คุณชาญอาโปนะคะ
ครับผม
ถ้าเกิดโทรมาสั่งสินค้าก็เช่นเดียวกัน
ได้ ได้ครับผม
ได้เลยนะคะ
ครับ
ค่ะนะคะท่านผู้ชมวันนี้เราทั้ง3คนมอบสิ่งดีๆให้ท่านแล้วอยากดีอยากรวยโทรมาได้ทั้ง2เบอร์นะคะเราทั้ง3คนก็ต้องลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ไปช่วยปรับปรุงบำรุงดินทำให้ดินร่วนซุยได้เป็นอย่างดีแม้กระทั่งยางหน้า